ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ปรากฏว่าเปลวเพลิงขนาดใหญ่ที่กำลังลุกโชนอยู่เป็นปรากฏการณ์ที่มาจากสมบัติวิเศษเสียอย่างนั้นทว่ามันมีมหาเทพพันแสงและธาตุอัคคีของมัน คอยเฝ้าระวังสมบัติวิเศษนั้นอยู่ตลอดเวลา ดาบสุริยหงสบาทเป็นดาบเทพที่ทรงพลังมากใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้นเขามีดาบเทพเก้าชั้นฟ้าอยู่แล้วและคิดว่าดาบของเขาจะไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าดาบสุริยหงสบาท ไปเสวียหลานส่ายหัวไม่อาจกล่าวได้ว่าดาบสุริยหงสบาทไม่ใช่ดาบเทพที่ทรงพลัง อันที่จริงมันเป็นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการต่อสู้ ไปซีหมิงและเฉินเซี่ยงรู้สึกประหลาดใจไม่ต่างกันเดิมทีทั้งสองคิดว่าดาบสุริยหงสบาทจะต้องเป็นดาบเทพที่กล้าแกร่งมากแต่กลายเป็นว่าพวกเขาคาดเดาผิดไปอย่างถนัด ไปเสวียหลานถอนหายใจข้าไม่รู้เกี่ยวกับจุดประสงค์ในการใช้ดาบสุริยหงสบาทที่แน่ชัดข้ารู้เพียงแค่ว่ามหาเทพพันแสงต้องการได้รับดาบเล่มนี้จนเกิดความขัดแย้งกับบรรพบุรุษตะวันเทพ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นเขารู้อยู่ก่อนแล้วว่ามหาเทพพันแสงมีความขุ่นเคืองต่อบรรพกาลตะวันเทพแต่ไม่ได้รู้ถึงต้นสายปลายเหตุที่แท้จริง พวกเราจะให้มหาเทพพันแสงครอบครองดาบเล่มนี้ไม่ได้เป็นอันขาดเฉินเซี่ยงท่านต้องหาทางแย่งชิงดาบเล่มนี้มาให้ได้ไปเสวียหลานกล่าว เข้าใจแล้วข้าจะพยายามแย่งชิงดาบเล่มนี้มาให้ได้ เฉินเซี่ยงพยักหน้าช่วงนี้พวกท่านต้องระวังตัวให้มากโดยเฉพาะท่านเสวียหลานหากเป็นไปได้ท่านไม่ควรออกจากคฤหาสน์สกุลไปเพราะหากท่านถูกพวกมันจับตัวข้าอาจช่วยเหลือท่านไม่ได้ง่ายๆ ไป ไปเสวียหลานบุ้ยปากพร้อมแค่นเสียงชิงชังเล็กน้อยท่านกล่าวอย่างกับว่าข้าเป็นเด็กน้อยที่อ่อนแอยังไงอย่างนั้น เฉินเซี่ยงสยะยิ้มให้นางครั้นจึงกระโดดขึ้นไปบนกระจกเทพหกวิถีพลันควบคุมให้ออกทะยานอย่างรวดเร็ว เขากลับมายังพงไพรตะวันเทพเพื่อพบกับจิตวิญญาณแท่นบูชาในช่วงนี้เฉินช่ายได้กลั่นสร้างอาวุธเทพเป็นจำนวนมาก โดยที่จิตวิญญาณแท่นบูชาจะคอยสนับสนุนพลังอัคคีเทพสถานตะวันให้เขา เฉินช่ายกลั่นสร้างอาวุธเทพอย่างไม่รู้สึกเหนื่อยหน่ายเป็นเพราะเขามองว่ามันคือการฝึกฝนวิธีกลั่นสร้างของเขา ดังนั้นเขาจึงลงมือกลั่นสร้างอาวุธและอุปกรณ์เทพด้วยความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา เจ้าได้ความอย่างไรบ้าง จิตวิญญาณแท่นบูชาค่อนข้างให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องดวงแสงที่ตกมายังอาณาเขตดินแดนตะวันเทพ ข้าพบข้อมูลที่สำคัญมากเฉินเซี่ยงกล่าวแล้วจึงบอกเล่ารายละเอียดให้จิตวิญญาณแท่นบูชาได้รับรู้ หลังจากได้รับฟังจิตวิญญาณแท่นบูชาก็เงียบลงเฉินเซี่ยงเอ่ยเรียกแต่เขายังไม่ตอบกลับเห็นชัดว่าจิตวิญญาณแท่นบูชากำลังครุ่นคิดถึงเรื่องที่สำคัญบางอย่าง เห็นทีว่าหายนะได้มาเยือนดินแดนตะวันเทพเสียแล้ว หลังจากเงียบไปพักใหญ่จิตวิญญาณแท่นบูชาก็กล่าวขึ้น ข้าเองก็คิดเช่นนั้นเพราะเห็นชัดว่ามหาเทพพันแสงมีความแข็งแกร่งอย่างยิ่งเฉินเซี่ยงกล่าว ชายคนนี้รับมือได้ยากมากแต่สถานการณ์โดยรวมยังถือว่าไม่เลวร้ายจนเกินไป เจ้าสมควรรู้ว่าผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของแต่ละเผ่าพันธุ์ได้ไปสู่เบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าและกำลังถูกเรียกตัวกลับมาจิตวิญญาณแท่นบูชากล่าว ท่านกำลังหมายความว่าผู้เชี่ยวชาญระดับสูงที่ร่วมมือกันจะสามารถต้านทานมันได้อย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเมื่อครุ่นคิดถึงแง่มุมดังกล่าวเขาก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้ เจ้ารู้หรือไม่ว่าดาบสุริยหงสบาทใช้งานอย่างไร จิตวิญญาณแท่นบูชาถามขึ้นเขายังไม่คิดจะตอบในคำถามของเฉินเซี่ยง ไม่ เฉินเซี่ยงส่ายหัวความทรงจำที่เสวียหลานสืบทอดมาไม่ได้ระบุถึงการใช้งานดาบสุริยะหงสบาทนางระบุได้เพียงว่ามันเป็นดาบที่มีอำนาจพลังกล้าแกร่งแต่ไม่ได้ใช้งานในการต่อสู้ ถูกต้องดาบสุริยหงสบาทไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการต่อสู้แต่มันเป็นกุญแจแห่งวิหารสุริยหงสบาทจิตวิญญาณแท่นบูชากล่าวเดิมทีวิหารสุริยหงสบาทก็คือพระราชวังแห่งบรรพกาลตะวันเทพ ในนั้นมีสิ่งใดอยู่คิดว่าเจ้าสมควรคาดเดาได้ อย่า บอกนะว่ามันมีมรดกพลังแห่งบรรพกาลตะวันเทพ เฉินเซี่ยงประหลาดใจไม่น้อย ใช่ก่อนที่บรรพกาลตะวันเทพจะออกเดินทางเขาได้ทิ้งมรดกพลังไว้ที่วิหารสุริยหงสบาทช่วงเวลานั้นมหาเทพพันแสงได้ขโมยกุญแจของวิหารไป เมื่อบรรพกาลตะวันเทพค้นพบเรื่องนี้เขาก็ได้ปิดผนึกกุญแจและมหาเทพพันแสงไว้ในดวงอาทิตย์ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมหาเทพพันแสงและดาบสุริยหงสบาทจึงหลุดพ้นจากผนึกประทับได้อย่างไรก็ตามการที่ดาบสุริยหงสบาทปักสู่ผืนพิภพอย่างแน่นหนาก็สมควรเป็นเพราะดาบเล่มนั้นไม่ต้องการตกอยู่ในครอบครองของมหาเทพพันแสง เฉินเซี่ยงนึกตรองตามครั้นจึงถามขึ้นว่าวิหารสุริยหงสบาทอยู่ที่ไหน ตราบใดที่มีกุญแจก็สามารถเข้าไปที่นั่นอย่างนั้นหรือ ข้ารู้แค่ว่าดาบสุริยหงสบาทเป็นกุญแจแห่งวิหารสุริยหงสบาทแต่ข้าไม่รู้ว่าวิหารตั้งอยู่ที่ไหนจิตวิญญาณแท่นบูชาถอนหายใจเอาเป็นว่าเจ้าแย่งชิงดาบเล่มนั้นมาให้ได้ก็พอแล้วด้วยวิธีนี้จะทำให้มรดกแห่งบรรพกาลตะวันเทพไม่ตกต้องอยู่ในมือของมหาเทพพันแสง เฉินเซี่ยงพยักหน้าข้าจะพยายามแย่งชิงดาบเล่มนั้นมาให้ได้ แม้ยามนี้เฉินเซี่ยงยังไม่รู้ว่าตนเองจะเข้าไปสู่เปลวเพลิงขนาดใหญ่ยักย้ายได้หรือไม่แต่เขาคิดว่าจะต้องไปที่นั่นเพื่อรอโอกาสให้เข้าถึง เฉินเซี่ยงเดินทางมายังตำแหน่งของเปลวเพลิงขนาดใหญ่ยักย้ายอีกครั้งในยามนี้เขาพบเห็นผู้เชี่ยวชาญที่เคยดูดซับอัคคีเทพสถานตะวันกำลังนั่งคุกเข่าในลักษณะทำความเคารพขณะที่เปลวเพลิงมีขนาดเล็กลงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด พวกมันกลายเป็นธาตุอัคคีอย่างสมบูรณ์แล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวพวกมันเคยเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงที่มีสถานะสูงส่งของแต่ละเผ่าพันธุ์หากมหาเทพพันแสงสั่งการให้พวกมันกลับไปที่เผ่าพันธุ์เพื่อดำเนินแผนการชั่วร้ายก็เห็นทีว่าจะเกิดหายนะกับเผ่าพันธุ์นั้นๆเป้าหมายของมหาเทพพันแสงในปัจจุบันคือการยึดครองแท่นบูชาตะวันเทพให้ได้ห้าแท่นบูชาเป็นอย่างต่ำแต่เท่าที่เฉินเซี่ยงประเมินจากปัจจุบันเขาก็คิดว่าแผนการของมันจะสำเร็จได้ไม่ยาก นับแต่นี้พวกเจ้าทุกคนคือทาสอัคคีแห่งข้ามหาเปลวเพลิงเบื้องหน้าพวกเจ้ามีอำนาจพลังอัคคีสถานตะวันที่รุนแรงตราบใดที่พวกเจ้าทำการดูดซาบก็จะมีอำนาจพลังกล้าแกร่งยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่าหากพวกเจ้าถวายความภักดีแก่ข้าข้าจะทำให้พวกเจ้ากลายเป็นบุคคลที่ทรงพลังกว่าใครๆมหาเทพพันแสงกล่าวไปยังเหล่าทาสอัคคีของมัน ตอนนี้พวกเจ้าทุกคนกลับไปยังเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมได้แล้วล่อลวงผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ที่นั่นและนำตัวพวกมันกลับมารับใช้ข้า เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าแผนการของมหาเทพพันแสงเป็นแผนการที่น่ากลัวมากเพราะมันไม่คิดจะกวาดล้างเผ่าพันธุ์เชื้อสายตะวันเทพแต่ต้องการควบคุมทั้งหมดให้กลายเป็นทาสของมันเพียงผู้เดียว หากแผนการของมันลุล่วงก็จะถือเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างยิ่งเพราะมหาเทพพันแสงจะมีขุมกำลังที่มีความแข็งแกร่งคอยรับใช้ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นขุมกำลังที่ไม่หวาดกลัวความตาย หากพวกมันบ่มเพาะพลังด้วยการดูดซับอัคคีเทพสถานตะวันก็สมควรทบทวีความแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็วเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยความหนักใจข้าต้องรีบหาทางแย่งชิงดาบสุริยหงสบาทโดยเร็วที่สุดเพราะพลังอัคคีเทพสถานตะวันที่พวกมันดูดซับสมควรมาจากการปลดปล่อยของดาบสุริยหงสบาท เฉินเซี่ยงยังคาดเดาอีกว่ามหาเทพพันแสงกำลังดูดซับพลังอัคคีสถานตะวันเพื่อฟื้นฟูอำนาจพลังของมันเช่นกัน หลังจากนั้นไม่นานธาตุอัคคีทั้งหมดจึงออกเดินทางไปทั้งหมดส่วนสามธาตุอัคคีดั้งเดิมก็ไม่ได้อยู่ที่นี่เฉินเซี่ยงคิดว่าหากล่อลวงความสนใจของมหาเทพพันแสงได้เขาจะมีโอกาสเข้าถึงดาบสุริยหงสบาท เปลวเพลิงขนาดมหึมายังคงลุกโชนอยู่ตลอดเวลาซึ่งเปลวเพลิงด้านนอกไม่ได้มีความรุนแรงอย่างไรนัก แต่ดีชั่วมันก็คืออัคคีเทพสถานตะวันตราบใดที่ทำการดูดซาบเข้าไปก็สามารถบ่มเพาะอำนาจพลังให้กล้าแกร่งได้ เฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่าสามธาตุอัคคีดั้งเดิมมีความแข็งแกร่งมากก็สมควรทำการดูดซาบอำนาจพลังจากอัคคีเทพสถานตะวันมาเนิ่นนานแล้ว แน่นอนว่าเปลวเพลิงชั้นในมีความรุนแรงกว่าด้านนอกหลายเท่าและมหาเทพพันแสงจะต้องบ่มเพาะพลังด้วยเปลวเพลิงชั้นในเฉินเซี่ยงพึมพำในใจข้าต้องหาทางล่อให้มันออกมาข้างนอก เฉินเซี่ยงเริ่มวางกลอุบายโดยจะส่งตัวมนุษย์หนูออกมาและให้มันขึ้นไปยืนบนกระจกเทพหกวิถีจากนั้นเขาจะควบคุมให้กระจกเทพหกวิถีออกทะยานในระยะห่างโดยไม่มีการซ่อนอำพรางกลิ่นอายพลัง แน่ แน่นอนว่ามันจะต้องค้นพบการทะยานของกระจกเทพหกวิถีเมื่อถึงเวลานั้นมันจะออกจากเปลวเพลิงและเปิดโอกาสให้ข้าได้เข้าถึงเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นหลังจากนั้นจึงเริ่มแผนการทันที เมื่อกระจกเทพหกวิถีถูกส่งให้ออกทะยานในระยะห่างมหาเทพพันแสงก็สามารถค้นพบกลิ่นอายพลังของกระจกเทพหกวิถีได้ทันทีมันเร่งทะยานออกไล่ล่าและเห็นเป็นกลุ่มแสงสีดำพุ่งตัวด้วยความเร็วสูง เฉินเซี่ยงเลือกใช้กระจกเทพหกวิถีเป็นกลอุบายเพราะเขาเคยได้ยินว่ามหาเทพพันแสงต้องการครอบครองกระจกเทพหกวิถีของเขา ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงคิดว่ามหาเทพพันแสงจะต้องหลงกลเขาได้ง่ายๆ สำหรับสาเหตุที่ทำให้มหาเทพพันแสงมีความสนใจในกระจกเทพหกวิถีสมควรเป็นกลิ่นอายพลังจากผลึกจักรพรรดิหมื่นเต่าที่ปรากฏแม้ว่ามหาเทพพันแสงจะไม่ได้รับรู้ถึงแง่มุมนี้อย่างแน่ชัดแต่มันก็รู้สึกคุ้นเคยกับกลิ่นอายพลังของกระจกเทพหกวิถีเป็นอย่างมากส่งผลให้มันรู้สึกแคลงใจและต้องการจะตรวจสอบให้แน่ชัด ดังนั้นเมื่อกระจกเทพหกวิถีปรากฏอีกครั้งโดยที่มีกลิ่นอายพลังรุนแรงกว่าครั้งก่อนก็ทำให้มหาเทพพันแสงออกไล่ตามอย่างไม่คิดรีรอ ทางด้านเฉินเซี่ยงไม่ความกังวลว่ากระจกเทพหกวิถีจะถูกช่วงชิงไปแม้แต่น้อยเพราะมันคืออุปกรณ์เทพที่เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของเขาอย่างเหนียวแน่นเมื่อถึงยามจวนตัวจริงๆเขาจะสามารถเรียกคืนกระจกเทพหกวิถีกลับมาได้อย่างฉับพลันต่อให้มีระยะห่างนับหมื่นลี้ก็ตามที หลังจากเฉินเซี่ยงมองเห็นมหาเทพพันแสงอยู่ในระยะห่างเขาก็ทะยานตรงเข้าหาเปลวเพลิงทันที เมื่อเข้าถึงเปลวเพลิงขนาดใหญ่ยักย้ายเฉินเซี่ยงก็รู้สึกปวดแสบปวดร้อนอย่างรุนแรงสิ่งนี้แสดงให้เห็นชัดว่าดาบสุริยหงสบาทมีอำนาจพลังที่รุนแรงเพียงใด ก่อนหน้านี้จิตวิญญาณแท่นบูชาบอกกับเขาว่าดาบสุริยหงสบาทไม่มีความน่ากลัวใดๆและเป็นเพียงกุญแจแห่งวิหารสุริยหงสบาทเท่านั้น ยามนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าจิตวิญญาณแท่นบูชาให้ข้อมูลที่ผิดพลาดอย่างถนัดเพราะดาบสุริยหงสบาทสามารถประตูอัคคีเทพสถานตะวันที่มีความรุนแรงอย่างที่สุดจนตัวเขาแทบจะต้านทานไว้ไม่ได้ เฉินเซี่ยงบุกฝ่าเปลวเพลิงเข้าไปยังด้านในซึ่งมันมีความร้อนรุนแรงกว่าด้านนอกหลายเท่า เขาจำเป็นต้องกัดฟันบุกฝ่าเข้าไปเรื่อยๆก่อนจะค้นพบเห็นด้ามดาบสุริยหงสบาทในที่สุด นี่หรือดาบสุริยหงสบาท แล้วทำไมมหาเทพพันแสงถึงไม่สามารถดึงมันออกมาได้ เฉินเซี่ยงนึกสงสัยเขาเคยได้ยินมหาเทพพันแสงพูดกับธาตุอัคคีว่ามันไม่สามารถดึงดาบสุริยหงสบาทออกมาได้เพราะมันยึดติดกับผืนพิภพอย่างแน่นหนา เฉินเซี่ยงใช้ฝ่ามือทั้งสองเข้ากระชับดาบด้ามครั้นจึงออกแรงดึงสุดแรงทว่ามันไม่เกิดการขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย พับผ่าผ่าสิ เฉินเซี่ยงเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีขึ้นมาแล้วเพราะนี่คือโอกาสสำคัญแต่ดูเหมือนเขาจะไม่สามารถดึงตัวดาบขึ้นมาได้ ปรากฏว่าเขาพบเจอปัญหาเดียวกันกับมหาเทพพันแสงเข้าให้แล้ว บรรลัยแล้วข้ามีเวลาไม่มากนักข้าจำเป็นต้องคิดหาวิธีดึงดาบสุริยหงสบาทออกมาให้ได้ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นปัจจุบันกระจกเทพหกวิธีของเขาออกทะยานอยู่ไม่ไกลเกินไปเพียงแต่ทะยานในวิธีโค้งเพื่อให้อยู่ในการควบคุม เคอเอ๋อเจ้าพอจะมีวิธีการบ้างหรือไม่ เฉินเซี่ยงพยายามออกแรงดึงอยู่ตลอดเวลาทว่ามันไม่มีทีท่าว่าจะขยับเขยื้อนแต่อย่างใด ข้าคิดหาวิธีการไม่ได้จริงๆฟงเคอเอ๋อไม่เคยรู้เกี่ยวกับดาบเล่มนี้ทำให้นางไม่สามารถคิดหาวิธีการได้ เห็นทีข้าจะต้องสอบถามกับจิตวิญญาณแท่นบูชา เฉินเซี่ยงหลับตาลงครั้นจึงเปิดทางผ่านมิติปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์เข้าถึงใจกลางพงไพรตะวันเทพเพื่อติดต่อกับจิตวิญญาณแท่นบูชา วิธีการนี้เป็นการใช้พลังงานทางจิตวิญญาณและพลังมิติซึ่งมันขับเคลื่อนด้วยอำนาจพลังปริมาณมหาศาลแต่ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันมันทำให้เขาไม่มีทางเลือกมากนัก จิตวิญญาณแท่นบูชาข้าพบเจอปัญหาสำคัญตอนนี้ข้าไม่สามารถดึงดาบสุริยหงสบาทออกมาได้ดาบสุริยหงสบาทยึดติดกับผืนพิภพจนเป็นหนึ่งเดียวกันก็ว่าได้ข้าออกแรงเต็มที่แล้วแต่มันไม่ได้ขยับเขยื้อนเลยด้วยซ้ำเฉินเซี่ยงกล่าวผ่านทางกระแสจิตด้วยน้ำเสียงกระวนกระวายข้าได้ยินว่ามหาเทพพันแสงไม่สามารถดึงดาบออกมาได้เช่นกัน ปัญหานี้เกิดจากสิ่งใดกันแน่ จิตวิญญาณแท่นบูชาไม่ได้ตอบกลับในทันทีเขาเงียบลงดูเหมือนกำลังใช้ความคิด พวกเรามีเวลาไม่มากนักแล้วอีกไม่นานมหาเทพพันแสงจะย้อนกลับมาที่นี่เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างร้อนใจหากครั้งนี้เขาทำไม่สำเร็จเขาอาจไม่มีโอกาสอีกเลยก็เป็นได้ ไม่ต้องร้อนรนถึงขนาดนั้นการจะดึงดาบสุริยหงสบาทออกมา เจ้าจำเป็นต้องเข้าสู่ตัวดาบเพื่อสื่อสัมผัสกับบางอย่างที่อยู่ในนั้นตราบใดที่ดาบสุริยหงสบาทให้การยอมรับตัวเจ้าเจ้าก็สามารถดึงมันออกมาได้จิตวิญญาณแท่นบูชากล่าวหากครั้งนี้มีเวลาไม่เพียงพอเจ้าค่อยมองหาโอกาสในครั้งต่อไป มีมีหรือว่าเฉินเซี่ยงจะยอมรอให้ถึงครั้งหน้า เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลังจากนี้มหาเทพพันแสงจะมีการระวังตัวมากขึ้นหรือไม่ดังนั้นเขาจะต้องได้รับดาบสุริยหงสบาทในครั้งนี้ให้จงได้ เช่นนั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็ได้กระชับด้ามดาบพร้อมปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ส่งร่างจิตวิญญาณเข้าสู่ตัวดาบทันที เพียงไม่นานร่างจิตวิญญาณของเขาก็ปรากฏตัวในห้วงมิติอันมืดมิด มีใครอยู่ในนี้หรือไม่ เฉินเซี่ยงพยายามส่งเสียงเรียกเพื่อจะได้ติดต่อกับบางอย่างด้านในห้วงมิติแห่งนี้ หลังจากส่งเสียงตะโกนหลายครั้งจู่ๆห้วงมิติได้เปลี่ยนเป็นสีม่วงครั้นจึงปรากฏดวงอาทิตย์สีม่วงเข้มทั้งหมดเก้าดวงบนท้องฟ้ามันสาดแสงเจิดจ้าจนเขารู้สึกแสบตา เฉินเซี่ยงหรี่ตาจ้องมองไปยังดวงอาทิตย์เหล่านั้นก่อนจะเห็นว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงไป ดวงอาทิตย์ทั้งหมดระเบิดตัวพร้อมเพรียงกันครั้นจึงกลายสภาพเป็นก้อนกลุ่มแสงที่ผันผวนก่อนจะบูรณาการเป็นดั่งแท่งหนามพุ่งเสียบแทงร่างจิตวิญญาณของเฉินเซี่ยงอย่างฉับพลัน เฉินเซี่ยงรู้สึกเจ็บปวดอย่างที่สุดเพราะแท่งหนามเหล่านั้นมีความร้อนสูงเขาพยายามกัดฟันทนอยู่ครู่ก่อนจะเห็นว่าแท่งหนามทั้งเก้ากลายเป็นดาบสีม่วงลอยวนเบื้องหน้า ทั้งหมดคือดาบสุริยหงสบาท เฉินเซี่ยงพึมพำขึ้นยามนี้ความเจ็บปวดที่ได้รับเริ่มทุเลาลงแล้วแต่ทันใดนั้นดาบทั้งเก้าเล่มก็ได้พุ่งตรงเข้ามาอย่างฉับพลัน เสียงดาบพุ่งแหวกอากาศเข้ามาด้วยความเร็วสูงเฉินเซี่ยงที่แลเห็นก็แทบจะหัวเราะทั้งน้ำตาเพราะเมื่อครู่เขากำลังคิดว่าดาบสุริยหงสบาทกำลังจะยอมรับในตัวเขาแต่ตอนนี้ดาบทั้งเก้าเล่มพุ่งตรงเข้ามาพร้อมกับจิตสังหารที่พลุ่งพล่านรุนแรง หรือว่าข้าจะต้องผ่านการทดสอบเสียก่อนดาบสุริยหงสบาทจึงจะให้การยอมรับในตัวข้า เฉินเซี่ยงนึกตรองในใจครั้นจึงกัดฟันรอรับคมดาบทั้งเก้าเล่มที่กำลังพุ่งเข้าหา ทันทีที่ดาบเสียบแทงเฉินเซี่ยงก็เกือบทรุดเข่าลงกับพื้นเพราะมันเป็นความเจ็บปวดที่รุนแรงยิ่งมีหนำซ้ำตัวดาบได้ดึงกลับสร้างความเจ็บปวดเป็นระลอกสอง ด้วยความเจ็บปวดที่ได้รับมันทำให้เฉินเซี่ยงเริ่มคิดที่จะถ่ายถอนร่างจิตวิญญาณออกมาแต่หากเขาทำเช่นนั้นทุกสิ่งอย่างก็เป็นอันล้มเลิก เมื่อตระหนักได้ดังนั้นเขาจึงคิดว่าตนเองจะยอมแพ้ไม่ได้เด็ดขาดเพราะหากล้มเลิกลงกลางคันก็หมายความว่าเขาทนแบกรับความเจ็บปวดมาโดยไม่เกิดประโยชน์ใดๆแม้ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจะเป็นเพียงความรู้สึกทางร่างจิตวิญญาณเท่านั้นแต่มันก็รุนแรงจนเขารู้สึกราวกับว่ามันเกิดขึ้นกับกายเนื้อจริงๆดาบสีม่วงทั้งเก้าเล่มพุ่งเสียบแทงอย่างต่อเนื่องไม่รู้จบสิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกทรมานจนแทบขาดใจเสียให้ได้ ช่วงเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่อาจทราบทว่าเฉินเซี่ยงยังคงถูกดาบสีม่วงทั้งเก้าเล่มเสียบแทงอย่างไม่รู้จบขณะที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองถูกคมดาบเสียบแทงไปแล้วกี่ครั้ง ด้วยความทรมานขีดสุดมันทำให้สติวิญญาณของเขาหลุดลอยไปอย่างไม่รู้ตัวและมาได้สติอีกครั้งเมื่อสัมผัสศักดิ์สิทธิ์สูญสลายไปจากดาบสุริยหงสบาท เฉินเซี่ยงลืมตาขึ้นมาพร้อมกับค้นพบว่าตนเองดึงดาบสุริยหงสบาทขึ้นมาจากผืนพิภพได้สำเร็จแล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ